ตรงนี้ฝ้ายต้องรีบแบบรีบมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนเสิร์ต เราจะได้ขึ้นไปร้องด้วยนะ แอบ spoil ยังไม่ได้บอกเลยนะตั้งแต่เช้า ใครอันนี้ใคร
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับกัปตันฝ้ายนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยฝ้ายก็จะพาทุกคนมาดูกิจวัตรประจำวันของฝ้ายกันว่า ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนนอนเลยเนี่ยค่ะ ในหนึ่งวันฝ้ายทำอะไรบ้างเนาะซึ่งวันนี้พิเศษพิเศษยังไง เพราะว่าคือวันนี้ฝ้ายจะไปงาน Open House ของโรงเรียนฝ้ายก็จะมา vlog ให้ทุกคนดูกันด้วยค่ะว่า อย่างงาน Open House ของเราในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง อืม ตื่นเต้นไหมทุกคน เราตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าคือไม่เคยทำ vlog แบบจริงจังแบบหนึ่งวันขนาดเนี้ยขนาดนี้เลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือข้าวเกาเหลาหมูกรอบทุกคนนี่ นี่อันนี้ก็คือข้าวเช้านะคะ ข้าวเกาเหลาหมูกรอบน่ากินมากทุกคน งั้นฝ้ายขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ Get ready with me กันทุกคน ก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันว่าแบบ เอ้ยไปโรงเรียนฝ้ายแต่งหน้ายังไงบ้าง ก็แต่งนิดนึงกรุบกริบกรุบใจเนาะ โอเคค่ะทุกคน ได้อยู่ เป็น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  เสร็จแล้ว อันนี้คือ everyday look ของเรานะคะทุกคน นี่ เออ น่ารัก โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมามัดผมกันนะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนเรากำลังจะไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ ทุกคนคือตรงนี้ฝ้ายต้องรีบแบบรีบมากๆ ซึ่งฝ้ายกำลังเดินไป บี ที เอส นะคะ ปกติฝ้ายจะเดินไป B ทุกอัน แล้วก็แบบไปกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะไป บี ที เอส ทุกวัน โอเค รีบแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเจอกัน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากเราตกใจอยู่ ทุกคนดู นี่คือเด็กนักเรียน ที่มา Open House กันนะคะ
ถ้าคนไหนลงผ่านเว็บไซต์แล้วมี e-ticket แล้วนะครับ
โอเค เราจะบอก checklist ภารกิจของเราในวันนี้ก่อนนะคะ ก็ ภารกิจหนึ่งเลยคือเราจะมาดูน้องๆพิธีกรกันทุกคน ซึ่งแบบอย่างโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มันมีกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่าพิธีกร อย่างวันนี้ก็จะเป็นพิธีกร Open House ใช่ไหมคะ ซึ่ง เราก็จะไปให้ให้กำลังใจน้องๆกัน เพราะว่าเราก็เป็นรุ่นพี่ที่แบบซ้อมให้น้องๆมาตลอดแบบสองเดือนนะทุกคน ออกกล้อง
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นใครเป็นอะไร
เป็นพิธีกร Open House ใช่ค่ะ
เออ
พิธีกรงานเตรียมอุดม Open House สองพันยี่สิบสี่
เอ
เป็นตามรอยพี่ฝ้ายค่ะเพราะพี่ฝ้ายก็เป็นพิธีกร
เออใช่เพราะว่าปีที่แล้วใช่ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรากำลังไปต่อกันที่บนหอประชุมค่ะ ซึ่งบนหอประชุมเนี่ยก็คือจะมีการแสดงของชมรมต่างๆ ทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยมันคือจะเป็นละครเวทีใช่ไหมคะ ซึ่งไฟอยากดูมากไฟตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นไฟก็จะไปดู
ขอเพียงแค่ก้าวเข้ามาเราจะทำทุกอย่างให้มันเป็นจริง จะเล็กจะน้อยหรือใหญ่ไม่ว่าเรื่องใดสร้างได้ทุกสิ่ง อย่ามัวเรือช้าอ้อยอิง
ทุกคนดูละครจบแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาพาทุกคนดูไปถ่ายกับนักแสดงกันทุกคน เอ้ย ใครอันนี้ใคร
อ้าวพี่ฝ้าย
เออไม่รู้เลยไม่รู้เลยแมนนี่มีอะไรจะบอกเพื่อนๆในคลิปนี้ไหมคะ
ไม่รู้เลย ก็อยากจะบอกว่า ละครเรื่องนี้ก็ตั้งใจทำมากๆนะคะ เราแบบว่าเราไม่ได้แสดงแต่ปีนี้เราเป็นแบบว่าคนจัดแล้วใช่
อ่า อ๋อใช่ เพราะว่าเหมือนแบบ Open House เนาะก็เหมือนเป็นชมรมนิเทศศิลป์ก็คือจะได้ทำละครเองเลยใช่ไหม
ใช่พี่ฝ้ายก็เคยเล่นด้วยเหมือนกันเนี่ย
เคยเล่น
ทุกคนไปดูพี่ฝ้ายนะคะเพียงปรารถนานะคะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นรุ่น รุ่นอะไรแล้วรุ่นหลานแล้วรุ่นหลานแล้วเออ
รุ่นหลานแล้วใช่
แต่ก็ละครก็คือดีปังทุกปีเหมือนเดิม นี่ทุกคนตอนนี้เรามานั่งพักกินข้าว อยู่กับน้องลีคนดีคนเดิมนะคะ นี่เราสั่งหม่าล่ามา มันจะเป็นแบบซุ้มของสายการเรียนต่างๆ แล้วแบบอันเนี้ยก็แบบสินจีนก็แบบหม่าล่าใช่ไหมแล้วนี้ก็สินเยอก็มีไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็พาสต้าสักอย่างอ่ะพี่กินอะไรบ้าง
แล้วนี่ โอโคโนมิยากิกินไปแล้วนิดนึงอร่อยมาก
เป็นสินอะไร
สินญี่ปุ่นใช่แล้วก็สินอื่นๆก็มีด้วยนะ
อ่า ใช่ มีทุกสินเลย ชิมชิมชิม
แต่เราซื้อมาแค่นี้
เผ็ดไหมอะเรากินเผ็ดไม่เก่งอะตอนนี้เราอยู่ที่คอนเสิร์ต ใจ ที่อยู่อยู่ที่เธอคนเดียว ทุกคนเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปร้องด้วยนะแอบ spoil ยังไม่ได้บอกเลยนะตั้งแต่เช้า แบบเป็นแบบ special guest เพลงเดียว อ้ายทุกคนตอนนี้จะถึงคิววงวงเราแล้วทุกคน แล้วเราท่อนสวยมาก เย้ทุกคน เดี๋ยวกำลังจะออกจากโรงเรียน และ แค่ว่าไปไหนต่อ เดี๋ยวไปงานต่อ เออเดี๋ยวเราจะไปงานวันเกิดเพื่อนต่อนะคะทุกคนไป
เย้ทุกคนถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบนาทีค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ไฟถึงดึกมาก ปกติจะถึงบ้านประมาณแบบหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ไม่เกินนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ activity เยอะเนาะแบบ Open House ตั้งแต่เช้า แล้วก็งานวันเกิดเพื่อน แล้วก็คาราโอเกะต่อก็เลยแบบถึงดึกนิดนึงก็ถือว่าเป็นวัน cheat day หนึ่งวันละกัน ซึ่งวันนี้ก็คงคิดว่าแบบไม่ไม่น่าทำอะไรเยอะแล้ว น่าจะเดี๋ยวรีบอาบน้ำแล้วก็ซ้อมเปียโนนิดหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ไฟมีเรียนทุกคน โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าไฟทำอะไร เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแล้ว เย้ทุกคนหลังอาบน้ำเสร็จ ก็ฝ้ายก็จะเข้าห้องนอนของฝ้ายแบบนี้ทุกวัน แล้วก็จะไปนั่งใช้เวลาอยู่ที่โต๊ะทำงานของฝ้ายประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ นี่คือโต๊ะของเรานะคะทุกคนซึ่ง เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันดูไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น แต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ฝ้ายใช้เตรียมสอบอยู่ตอนนี้ก็คืออันนี้เป็น เอ่อ A level สังคมแล้วก็คณิตศาสตร์ ซึ่งอันเนี้ยคือจริงๆอ่ะ คุณครูที่โรงเรียนฝ้ายให้มาเป็นของคุณครูคณิตศาสตร์ที่หมวดโรงเรียนฝ้ายทำอ่ะซึ่งฝ้ายยังไม่ได้ทำนะคะเพิ่งได้มาเองแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเริ่มทำแล้วทุกคนถ้าใครสนใจแบบสามารถติดต่อทัก ไอ จี ฝ้ายมาได้ แล้วก็อันนี้ proud to present สุดๆทุกคนคือฝ้ายได้มาจากเด็กดีเนี่ยแหละคือมันดีมาก คือตอนแรกอ่ะฝ้ายตกใจ ทุกคนดูความหนาแต่คือแบบ <laughs> แต่มันดีจริงๆก็เลยแบบเออยอม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียนที่บ้านเพราะว่าแบกไปไหนมาไหนมันก็หนักเนาะใช่ประมาณนี้อันนี้แบบกฎหมายฝ้ายเรียนไปแล้วแบบดีนะคะ proud to present Limitless อันนี้นะคะ ดีมากฝ้ายใช้แบบแก้ง่วงดีมากทุกคนแบบว่าไม่ได้อวยนะ แต่แบบมันแก้ง่วงได้ดีจริงๆฝ้ายก็เลยแบบกินตลอด ส่วนใหญ่จะกินตอนกลางวันเพราะว่าตอนกลางวันอะง่วงตอนหลังกินข้าวเสร็จอะแล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้วกันเป็น flash card ที่ฝ้ายได้มาเหมือนกัน คือมันดีนะทุกคน อันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคในการจำศัพท์ของฝ้ายแบบช่วงใกล้สอบอะไรเงี้ย ก็จะพกไปแบบตลอดแบบอยู่บน บี ที เอส ก็อ่านอะไรแบบมันอ่านง่ายทุกคนไม่ต้องแบกเป็นเล่มๆ อันนี้ก็ดีมากนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวฝ้ายขออ่านหนังสือประมาณหนึ่งชั่วโมงกันวันนี้ดึกแหละ โอเคค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งวันสำหรับ vlog ตามติดชีวิตเรานะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็รู้ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะ Good night ค่ะทุกคน